สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปได้ในรายการ
สำนักอาจารย์โอและอาจารย์ทพยากรในยิปซีโอสิริกรครับนะ เข้ามากันได้ นะ เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ ซึ่งมีท่านอาจารย์เออ นะ มาดูแลในรายการทุกรอบเหมือนเดิม กดแชร์ออกไป แชร์แล้ว ตามด้วยเชฟรน นะ และตามด้วยคำถามครับ กดแชร์ออกไป เอาเข้ามาครับพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว ตามด้วยเชฟรน นะ และตามด้วยคำถาม นะกดแชร์ออกไปครับ นะกดแชร์ออกไป นะ มาแล้วนะมา ชื่ออะไรครับ โบ อยากรู้ว่าสามีเขาคิดอะไรกับหนู เห็น เขาเป็น เห็นเขาเปลี่ยนไป
ไหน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 อะ โบอยากรู้ว่าสามีเขาคิดอะไรกับหนูคะ เห็นเขาเปลี่ยนไปหรือหนูคิดไปเองคะ
เขา
คิดไปเอง
เออเราคิดไปเองนะไพ่มันไม่มีเสีย นะ
คือเหมือนความรักมันไม่สวีทหวานอะไรอย่างนี้ มันเหมือนเรื่อยๆอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็เลยดูเหมือนกับว่าเขาไม่รักเราหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วเนี่ยไพ่พระเนี่ยเป็นไพ่ที่ดีนะคะ เขาก็ยังเป็นคนที่ดีของเราอยู่เนี่ยแหละค่ะ
มาแล้วเหรอเชื่ออิง
อิงอ่ะ
อ่ะอิงว่าไป
คุณอิงค่ะ ความรักโสดค่ะ จะมีเข้ามาในรูปแบบไหนคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
คือเราดูแค่สามวันนี้นะ เดี๋ยวดูให้เขาจะแก่กว่าเราอ่ะ
อืม แก่กว่าเราอาจจะเป็นฝรั่งก็ได้ เป็นต่างชาติก็ได้ หรือจะเป็นผู้ชายไทยที่มีอายุมากกว่าเยอะๆก็ได้นะคะลักษณะแบบนั้น
อ่ะมา
แต่เด่นเรื่องฝรั่งนะ
แต่ฝรั่งตอนนี้เข้าประเทศไทยไม่ได้นะครับนะ
แต่มันจะเป็นคนไทยได้ไหม
ได้มีติดโควิดอ่ะเออ
ก็เป็นคนไทยก็ได้ เป็นคนไทยก็ได้ แต่ว่าต้องอายุมากกว่าแล้วน่าจะมีการแบบอุปถัมภ์เราได้อะไรเงี้ย
มาเราสองคน
เป็นผู้ใหญ่นะคะ แชร์แล้วไฮใช่ไหม
อืม
ความรักมีแฟนแล้วนะคะ
ดีมีเมตตามหานิยม
เขาเป็นผู้นำที่ดีให้เราได้นะคะ
คุยกันได้นะทุกเรื่อง
คุยกันได้ทุกเรื่อง เขาเป็นคนที่รับผิดชอบเรื่องงานดี แล้วก็แบ่งเวลามาให้เราได้ด้วยนะคะ แก้วสามียังรู้สึกดีต่อกันไหมคะ
ดีมีเมตตามหานิยม
รู้สึกดีนะคะ ราบรื่นชีวิตคู่ไม่ค่อยมีปัญหาอะไร แต่เพียงแต่ว่ามันไม่ค่อยเอาอกเอาใจกันนะ เท่านั้นเองนะคะ แล้วก็เติมความหวานกันบ้างก็ได้นะคะ
ดีมีเมตตามหานิยม
ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ เพียงแต่อาจจะไม่ค่อยเอาใจกันเท่าไหร่
โดยที่มีท่านอาจารย์โอ
อาจารย์ท็อปเป็นอะไรมาดนี้ตลอดเลยนะคะ
ฮะ มาดูแลในรายการทุกรอบ นะ
อือหือ
นะท่านอาจารย์โอเป็นเจ้าของรายการนะครับนะ
อาจารย์ท็อปรู้สึกยังไงบ้างคะ เวลาทำท่าแบบนั้นนะ
อ้าว ก็มันเป็นสไตล์ส่วนตัวนะ เออ นะ เข้ามากันได้ นะ คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ
มีคนเอาอย่างไหมมาดแบบเนี้ย
เออ
<laughs> เอาไปล้อเลียนอะไรอย่างเงี้ย
เออ นะ
มันเป็นเอกลักษณ์เลยนะคะ
นะ กดแชร์แล้ว ตามด้วยแชร์แล้ว อืม และตามด้วยคำถาม อืม กดแชร์แล้ว อืม นะ เข้ามากันได้ คนละ เก้าพันเก้า เลย อืม เก้าสิบเก้า แชร์ ไม่มีผู้แชร์ อืม ถ้าไม่มีผู้แชร์ถือว่าสละสิทธิ์ในการถามไปเองนะครับ
ถ้าจะมีคำว่าผู้แชร์ต้องกดไลค์กดแชร์ก่อนนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดแชร์แบบไหนถึงจะมีผู้แชร์ กดแชร์แบบ
ต้องมีผู้แชร์
ตั้งค่าความเป็นส่วนตัวเป็นสาธารณะนะคะ เป็นรูปลูกโลกกลมๆนะคะ
อืม
มันจะมีเป็นรูปคนสองคนเป็นเฉพาะเพื่อน
อืม
กับเฉพาะฉันเป็นรูปบทเอ่อล็อกแม่กุญแจนะคะ แล้วก็สาธารณะเป็นรูปลูกโลกนะคะ ให้เลือกสาธารณะนะคะ ตั้งค่าความเป็นส่วนตัวก่อนนะคะ เป็นสาธารณะนะคะ แล้วค่อยแชร์นะคะ
กดแชร์แล้ว
แชร์ก่อน แล้วค่อยพิมพ์แชร์แล้ว ชื่อเล่นคำถามนะคะ
กดแชร์แล้ว โดยมีท่านอาจารย์เออ
เออ อืม
นะ แล้ว ฮะ กดแชร์ออกไปคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ ถ้าไม่มีผู้แชร์จะไม่ตอบ เพราะถือว่าสละสิทธิ์ไปเอง ไหนดูดิ
ใครถามอะไรอีกคะ แชร์
ไม่มีผู้แชร์ครับ คุณต้องมีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อ ดู
บอกไปแล้วไงก็ตั้งค่าความเป็นส่วนตัวเป็นสาธารณะแล้วก็กดแชร์ออกไปก่อน
เดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวผมพิมพ์ให้ดูก็ได้ถ้าคุณอยากเห็นแชร์อ่าเนี่ยแชร์ แชร์จริง แต่คุณดูข้างบนมันมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อ เห็นคำว่าผู้แชร์ไหม
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
อย่า
ใจเย็นใจเย็น
อย่า แน่ฮะ กดแชร์ออกไปสิ ไม่ใช่พิมพ์มาแชร์เฉย เออ
ใจเย็นใจเย็น
นะ อ่ะเดี๋ยวกดแชร์ให้ดูก็ได้สิบรอบเองนะอ่ะ
นี่เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว
อ่ามา
เขาพยายามอยู่ค่ะเขาพยายามอยู่
อ่ามา
ทำไมไม่มีคำว่าผู้ชายชายหรือยัง
อืม
สาธารณะไหม
นะไม่ไม่ดูครับ นะ ถ้าไม่มีผู้แชร์ เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกทีก็ได้ อยากเห็นแชร์ใช่ไหม แชร์เนี่ย ผมกดแชร์ แชร์แล้วมีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อ อ่ะแชร์ เนี่ยอ่ะ
อาจารย์เขาเขาแชร์เป็นสิบกลุ่มเลยค่ะ
แชร์ให้ดูประจำเนี่ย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 อยากเห็นใช่ไหม
พอแล้ว พอ
อ่า เนี่ยผู้แชร์ เนี่ยมันจะขึ้นเองผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อ อาจารย์โอ อ่ามาแล้ว เดี๋ยวผมจะไปแล้วนะ
หมดหรือยังเวลานี่เพจที่สามแล้วค่ะ
ใกล้หมดเวลา
เพจสุดท้ายแล้ว
เหลืออีกสองเหลืออีก
อาจารย์จัดทั้ง เอ่อ สามเพจนะคะ วันนี้นะ ทำสามเพจเลย สามคำถาม คนแต่คนละสามคำถามเลย คนละ เอ่อไลฟ์สด
คนละหนึ่งคำถามเพจละหนึ่งคำถาม
ไลฟ์สดละหนึ่งคำถาม ไลฟ์สดละหนึ่งคำ ไลฟ์สดละหนึ่งคำถาม สามเพจ สามไลฟ์สดนะคะ สามไลฟ์สดก็สามคำถามนะ
อืม
ถ้าตามทั้งสามเพจก็จะได้ดูกันนะคะ
อืม
มีเพจสหวิทยาโหรา เพจชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ เพจยิปซีโอสิริกรนะคะ ที่ทำกันอยู่นี้นะคะ
อืม อ่ะ เวลาก็จะหมดละ
รับดูส่วนตัวนะคะ ไพ่เทพ ไพ่ อ่า ไพ่ยิปซี ไพ่เทพพลังจิต ตรวจองค์ตรวจเทพนะคะ รับขันครูณหน้าทอง สาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศี พิธีกรรมทุกชนิดนะคะ ติดต่อสอบถามได้ค่ะที่
Facebook โอ้ สิริกร อภิรัตน์ครับ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า อ่าแล้วผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยม เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก ครับนะนะมาครับกดไลฟ์กดแชร์นะทำตามกติกามารยาทกลางครับอืม เวลาของเราก็ไล่เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆใครที่บอกว่าเรื่องด้านการเงินนะมันไม่มีไม่มีเข้ามาไม่มีความคล่องตัวให้สวด
มาสวดคาถาเงินล้านกันค่ะ
จารย์โอเอาเลยนำ
เอาเลยเสียงไม่ค่อยดี
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปติชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสเพคาปรยันติพรหมาจมหาเทวาพิรพัมภวันตุเมมหาพุญโยมหาราโภภวันตุเมมิเตภาวหเตพุทธมาอาอุนโมพุทธายาเวรทโยเรโคนายังเวรหิงสาเวรทัสเสเวรทัสสาเวรทโยมุทสัมมานีมามาพุทธสสวาหุมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเทเรสมติชามินาสังสิโมพระมาจมหาเทวาสเพคาปรยันติพระมาจมหาเทวา อภิราภาภวันตุเมมหาพุญโยมหาราโภภวันตุเมมิเตภาวหเตพุทธมาอาอุมนะโมพุทธายาเวรทโยเรโคนายังเวรหิงสาเวรทัสเส เวรทัสสาเวรทโยมุทสามานีมามาพุทธสสวาหุมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเทเรเอาละหมดเวลาลงแล้วนะก็ เดี๋ยวให้อาจารย์โอดูหมดเวลาลงแล้ว นะไปแล้วนะครับนะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ